เหตุผลที่ผู้หญิงยิ่งเก่งมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งหาแฟนยากมากขึ้นเท่านั้น
Ladies and gentlemen, welcome everyone to the summary of Ham Ham Podcast.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บทสรุปฉบับแฮมแฮมพอดแคสต์ดำเนินรายการโดยผมแฮมมณิพงศ์ตึกตรอง ในยุคสมัยนี้บอกเลยนะครับว่าผู้หญิงเก่งๆเนี่ยมีเยอะมากๆเลย ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยนำเสนองานวิจัยหนึ่งครับที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยคนโสดในอเมริกาเพิ่มมากขึ้นเยอะมากๆเลยโดยเฉพาะผู้ชายนะครับและเหตุผลที่ผู้ชายโสดกันก็เพราะว่าผู้หญิงอเมริกาไม่เลือกผู้ชายที่ยากจนหรือมีการศึกษาต่ำครับพวกเธอแข็งแกร่งพอที่จะอยู่ได้ด้วยตัวของพวกเธอเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายกันอีกต่อไปแล้วนะครับซึ่งเมื่อได้มานั่งอ่านเหตุผลทางด้านจิตวิทยาแบบจริงๆจังๆเนี่ยจึงทำให้ทราบครับว่าทำไมผู้หญิงอเมริกาถึงตัดสินใจแบบนั้น จริงๆแล้วที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่ามุมมองในการเลือกคู่ของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายในเชิงจิตวิทยานั้นมันไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะเรามาว่ากันที่ผู้ชายก่อนเลยนะครับคือเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยครับเวลาเลือกคู่ครองเนี่ยพวกเขาก็มักที่จะมองต่ำกว่าแนวราบของระดับสายตาครับสมมุติว่าถ้าผู้ชายเดินเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีผู้หญิงอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วผู้หญิงในหมู่บ้านเนี่ยก็มีแต่ผู้หญิงที่อยู่ในระดับเดียวกับตัวเองหรือต่ำกว่าตัวเอง ผู้ชายส่วนใหญ่ก็มักที่จะคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ฉันก็คงจะคบกับผู้หญิงได้หลายคนแน่ๆเลยพูดเป็นภาษาเราก็คือผู้ชายเนี่ยจะเลือกคบหากับผู้หญิงที่ด้อยกว่าตัวเองเล็กน้อยนะครับ ส่วนในกรณีของผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงมีจิตวิทยาในการเลือกคู่ที่อยู่ในระดับเท่าเทียมกันหรือไม่ก็สูงกว่าตัวเองครับยกตัวอย่างเหมือนกันเลยนะครับสมมติว่าผู้หญิงเข้าไปในหมู่บ้านที่มีแต่ผู้ชายอยู่เต็มไปหมดเลยแต่ถ้าหากผู้ชายเหล่านั้นอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าตัวเองเนี่ยผู้หญิงก็จะไม่เหลียวมองผู้ชายเหล่านั้นครับพูดเป็นภาษาเราก็คือถ้าผู้หญิงจะเลือกใครมาเป็นแฟนเนี่ยพวกเธอก็มักที่จะมองหาผู้ชายที่อยู่ในระดับเดียวกับพวกเธอไม่ก็ต้องอยู่ในระดับที่สูงกว่าพวกเธอเท่านั้น ซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับนั่นก็เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผู้ชายเราก็ไม่รู้เรื่องนี้ครับก็ดันไปหมายปองดอกฟ้าซึ่งเราก็คิดไปว่าถ้าเราจริงใจรักเขาจริงเนี่ยเขาก็อาจจะหันลงมามองเราบ้างก็ได้ แต่ความจริงแล้วนะครับไม่ว่าเราจะดีแสนดีอย่างไรก็ตามหากเรามีฐานะหรือว่าการศึกษาที่ต่ำกว่าเขามากๆเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยากครับที่เขาจะหันมามอง ในทางกลับกันนะครับเมื่อผู้หญิงคนนั้นยิ่งเก่งมากขึ้นเท่าไหร่ผู้ชายที่อยู่ในระดับเดียวกับเธอหรือว่าสูงกว่าเนี่ยก็จะมีจำนวนน้อยลงเท่านั้นล่ะครับ มันจึงทำให้ผู้หญิงที่เก่งและรวยเนี่ยก็จะมีตัวเลือกที่น้อยลงไปด้วยครับ พูดมาถึงตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าการที่ผู้หญิงพัฒนาตัวเองจนเก่งขึ้นจนสูงขึ้นอาจจะฟังดูเหมือนว่าแบบนี้ทำให้หาคู่ครองได้ยากขึ้นใช่ไหมเนี่ย แต่ความจริงแล้วนะครับถ้าเรามองกลับกันอีกมุมหนึ่งก็คือ ถึงตัวเลือกจะน้อยลงแต่ตัวเลือกที่มีนั้นก็เป็นตัวเลือกที่มีคุณภาพสูงเช่นกันนะครับ ดังนั้นสำหรับคุณผู้ชายแล้วถ้าเราอยากได้ผู้หญิงที่ดีมาเป็นแฟนเราก็จงพัฒนาตัวเองให้อยู่ในระดับเดียวกับเธอหรือไม่ก็ต้องสูงกว่าเธอให้ได้ครับ เพราะถ้าไม่เช่นนั้นพวกเธอก็คงจะไม่หันมามองคุณอย่างแน่นอนส่วนคุณผู้หญิงนะครับอย่าแคร์กับตัวเลือกที่ลดลงเลยครับเพราะยิ่งตัวเลือกน้อยลงเท่าไหร่ตัวเลือกที่เหลืออยู่ก็จะมีคุณภาพมากขึ้นเท่านั้นล่ะครับ และนี่คือบทสรุปฉบับแฮมแฮมพอดแคสต์ ขอให้ความสุขส่งไปถึงหัวใจแล้วพบกันใหม่ ฝันดีครับ